สาธชนพุธุธธบริษัทและลูกหลานที่รักวันนี้คงพบกันในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตตามเคยเป็นอนุาพในคราวก่อนมาหยุดลงตอนที่พระราชาสั่งให้เสนกนอาจารย์นสี่ข่ามโหสถด,ด้วยความหลงผิดคิด เชื่อเจ้าคนทรยศแต่มาถอยหลังกลับมาแล้วเวลากางคืนกับเสียใจนี่ที่มโหสถเตือนไว้ว่าพระราชาที่ดีเนะี่วยหรือว่าคนทุกคนที่ดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านิสสัมมะกระนังเสยโยใครควรเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า หมายความว่าก่อนที่เราจะทําอะไรก็ตามก่อนที่เราจะพูดอะไรก็ตามเราต้องคิดหาเหตุหาผลให้มันสมควรเสียก,ก่อนไอพิจารณาดูว่าไอ้วาจาที่เราจะกล่าวไปนนกริยาที่เราจะแสดงอ,อกไปมันเหมาะสมมันมีคุณหรือว่ามีโทษอย่างพระราชาวนี้จะเสียแก้วมณีคือโมโสถ เพราะว่าพระราชาเขาเองปลอดภัยจากการประหารขขงเทวดาได้กับพระอุโ์พระมะโหสถเป็นสําคัญได้ยิ่งกว่านั้นบรรดาชนทั้งหลายมากท่านที่มีความสุขกับพระมะโหสถเป็นเหตุนี่ที่อง์คสมเด็จพระบรมโลกกะเชสสรงตรัสว่าคนที่ทำอะไรก่อนคิดนะ่ะมันเป็นคนเลว จะอยู่ในลักษณะไหนก็ตามฐานะเช่นไรก็ตามไม่มีความสําคัญความดีและความเลวไม่ได้อ,อยู่ที่ฐานะตําแหน่งหน้าที่คนที่อดตัวว่าเรียนชั้นนั้นเรียนชั้นนี้สงูงชั้นน้นสงูงอย่างนี้เป็นด็อกเตอร์เป็นบัณฑิตแต่ว่าถ้ามีความคิดเร็วๆเ,เขาก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกันเราเห็นว่าการบริหารประเทศในขั้นการในประเทศ มีหลายคนที่จบเป็นด็อกเตอร์ก็มีเป็นบัณฑิตต่างๆก็มีแต่ก็บางทีมีความสามารถสู้คนจบป .4 ไม่ได้ก็มีแต่ว่าท่านที่มีความรู้ดีแล้วก็มีความประพดีปฏิบัติราชการแผ่นดินให้เป็นไปด้วยดีสร้างความเจริญให้เกิดกับประเทศชาติ สร้างความสุขให้เกิดกัมบรรดาประชาชนนั้นหลายส่วนมากก็มีมากเทนั้นขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงจำไว้ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากแต่ว่าคนชั่วหายยากคนดีถมไปทั้งนี้ก็อะไรข้อท้ายก็หมายความว่าไอ้คนเลวๆนั่นแหละเขานึนกว่าเขาดีเป็นอันว่าถ้าจะไปถามใครว่าคนชั่วหรือ เขาก็ตอบว่าฉันดีกองกินชาติมาเท่าไรเท่าไรเขาบอกวันดีเพราะเขาดีสมมติว่าเอาสมมติกันนะไม่ใช่เรื่องจริงนะถ้บาบังเอิญพ่อค้ายัางโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขารวยแสนรวยมีกำไรมากมายสมมติเอานะแต่ถ้าว่าบังเอิญเขาบอกว่านี่ท่านท่านครับ าว่าสมมติว่าคนนั้นมีอำนาจในการบริหารประเทศขอท่านช่วยหาเงินให้ผมสักสองสักสองร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ผมจะทำหนังสือขอไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบล้านถ้าได้เงินสี่ร้อยห้าสิบล้านมาแล้วแล้วก็ท่านให้ผมเพียงสองร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ท่านเอาไว้เอาไวสองร้อยล้านท่านช่วยผมได้ไหม สำหรับคนเลวเขาจะบอกกันได้แล้วก็ทำทันทีไม่ได้เงินยานี้มาก็เาเข้ากระเป๋าจะสองร้อล้านหกโรงงานน้ำตาลทั้งยี่สโรงก็เอาสองร้านไปแบ่งกันทั้งๆที่เขามีกำไรอยู่แล้วอยานี้เป็นต้นที่ล้องปูพูดมานี่ยังไม่มีใครเขาทำนะแต่ว่าสมมติเอาแล้วก็บางทีเข้าสารจะขายต่างประเทศ เขาห้ามตามโคต้ามีเท่านี้แต่ก็มีคนจะส่งนอกเหนือจากโคต้าออกไปเพราะกำไรมันดีเบอกว่าท่านกรุณาเซ็นใบสั่งคำสั่งอทีว่าอนุญาตให้เขาสารว่าออกได้เขาสานเข้าไปขายคราวนั้นจะได้กําไรเป็นร้อยร้อยล้านแต่ก็บอกว่าถ้าท่านเซ็นคําสั่งให้ผมนะผมจะให้ท่านสามสิบล้าน แค่เขียนหนังสือตัวเดียวมันอยู่ในอำนาจเขาเสียงแกลกลงไปเท่านี้นี่คนไม่ดีเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะคนประเภทนี้เป็นคนไม่ดีลูกหลานที่รักหรื่องบางดีไม่ดีก็ภาษีขาเข้า,ขาเขาจะเสียภาษีประมาณเสือร้อยล้านเขาก็มาหาคนที่มีอำนาจเพราะว่าท่านเขารับ ภาษีคราวนี้ผมต้องเสียร้อยล้านแต่ว่าผมต้องการเสียเพียงสามสิบล้านแต่ว่าผมจะให้ท่านเป็นกรณีพปเศษเป็นสมบัติของท่านยี่สิบล้านรวมแล้วผมเสียห้าสิบล้านท่านจะเอาไหมเขียนชื่อตัวเดียวแล้วเขาก็เอานี่เฮ้นคนไม่ดีมันเป็นคนประเภทนี้เออทำงานประเภทไม่คิดคิดเอาแต่ตัวมีความสุข ข้าราชการเราเลวอย่างนี้ก็มีเคยมีมาในอดีตแต่ถ้าว่าข้าราชการที่ดีเขาก็มีมากฉะนั้นขอลูกหลานที่รักเห็นข้าราชการแล้วจงอย่าประนามมาชั่วเสียทุกคนไปคนไหนร้าย้วก็ตัดคนนั้นไปความที่เราเงินที่เขาได้ไปทุกบาทมันเป็นเงินของเรา เขารับรองว่าเขาจะเป็นผู้แทนที่ดีสำหรับเราเขาจะช่วยกันบริหารประเทศในเขตรับที่รับผิดชอบเพราะมันดีที่สุดแต่ว่าบังเอิญถ้ามีมนุษย์พวกนี้อยู่ที่ไหนพวกเราช่วยกันกำจัดเสียวิธีกำจัดก็ไม่ต้องฆ่าเขาหรอกช่วยกันพูดตามความไปความเป็นตามความเป็นจริงรายงานไปถึงผู้ใหญ่ แล้วก็ดูคนที่เป็นผู้ใหญ่เนะี่ยเป็นคนดีแล้วคนเลวถ้าเรารายงานเข้าไปคน,คนนั้นไม่มีโทษก็แสดงว่าคนที่รับรายงานนะั้นคนเลวด้วยช่วยกันกำจัดคนทั้งสองประเภทนี้ให้หมดไปด้วยกำลังขประชาชนคำว่ากำลังประชาชนนี่ไม่ใช่ไปร้อนแต่โกนเย่อเย่อเดินขบวนนะชี้แจงเหตุชี้แจงผลจำนวนกัน,นด้วยกำลังเพราะเราเป็นผู้เสียภาษีก่อน เพียงเท่านี้แหละประเทศของเราก็จะดีอย่าไปทําลายเศรษฐกิจนะจะไปบกน,น่นทําลายนี่เดินขบวนอย่างนั้นเดินขบวนอย่างนี้ไม่จําเป็นเป็นเพียงลงชื่อกันเข้าชุมนุมพร้อมเพียงกันเพราะว่าคนคนนี้ฉันไม่ต้องการจะเอาออกไปเสียยิงผู้แทนแลรันดรในเขตของเราก็ยังดีใหญ่ถ้าทําไม่ดีนะเข้าไป ฟังประโยชน์ส่วนตนแล้วก็จัดการได้ทันทีจัดการยังไงก็ไปร้องเรียนเขาทุกคนที่ให้คะแนนไปบอกคนนี้ไม่ดีเวลาพูดพูดว่าะยําอย่างนี้นี่เวลาเข้าไปแล้วไม่ทําดีตามพูดฉันไม่ต้องการเมื่อเสียงของคนทั้งจังหวัดในเขตนั้น,น,น,นทุกคนพร้อมเพียงกันอย่างนี้ทางราชการเขาก็เอาไว้ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนเลือกเข้าไปเนี่ยไม่เขาไม่ดีแล้วก็เชิญเขาออกไปหาคนใหม่แทนก็ยังได้เป็นอันว่าเรื่องของความลับที่พระราชาบอกว่าคนระะบอกกับพัญญาที่ดีเวลานี้ถ้าก็บอกพัญญาแล้วพัญญาที่ดีก็กลอ่มให้หลับไปเวลาหลับท่านยาฝันหรือไม่ฝันก็ไม่ทราบคุยเรื่องเนอโบสถ์โมโหสถต่อไป ต่อมาเมื่อพระราชาทรงบันทมหลับไปแล้วพระราชาเทวีโอทมพรก็ขันเด็ดลุกจากที่บรรทมเข้าห้องทรงพระอักษรทรงข่าวให้มโหสถทราบไม่ใจความว่าพอมโหสถน้องรักเวลานี้พระราชาทรงกริวน้องมากพระอาจารย์ทั้งสเมื่อกราบทนยุยงให้พระราชาว่าน้องคิขบฏ ราชาทรงเสื้อจึงรับสั่งให้อาจารย์ทั้งสี่คอยคาดน้องที่ประตูพระราชวังในวันพรนุนี้เพราะฉะนั้นในวันพรุงนี้น้องอย่าไปยังพระราชสำนักเลยหากจะไปก็ควรจะจัดกองรักษาไว้ให้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็อย่าไปคนเดียวควรมีมหาชนห้อมล้อมไปเป็นเกียรติยศ ขั้นทรงอักษรเสร็จแล้วจะได้สอดเข้าไปในหอ่อเอาเข้าห่อนะนี่ก็เอาได้ผูกวางลงไปบนสุวรรณภาชนะคือคือว่าผ่านทองคำไอ้สุวรรณในแบบทองพญานะทองคําใบที่ใหม่ที่สดุดปิดฝาประทับตรา ระทับเนะ่ยบทับพระราชจราก่อนคือกราของพระเจ้ามดินเนี่ยใครทําแตกไม่ได้ประทานกันนางข้าหลวงและตัดว่าเจ้าจงนำสิ่งนี้ไปให้มโหสถน้องชายของเรานี่เขาเห็นตรายอย่างนั้นเขาคิดว่านี่เป็นของพระราชาใครไม่กล้าก็ไม่กล้าแกะไม่กล้าเปิดนางข้าหลวงรับขอนั่นแล้วจึงได้ไปบ้านมโหสถในเวลากลางคืนนั่นเอง ท่านมาถึงจึงนำสวรรค์น้าชนะเข้าไปให้มโหสถแล้วก็บอกว่าของสิ่งนี้พระนางธมพ,มพรเทวีสงพระราชทานมาแหมเรื่องนี้น่าสนุกนะมโหสถรับสวรรค์น้าชนะแล้วก็ให้นางข้าหลงกลับเปิดฝาสวรรค์น้าชนะเพื่อภาชนะทองคำ เห็นหอ่อแก้หอกมาจึงพบหนังสือเครียวมาอ่านก็ได้ทราบความตามที่พรรน,นางบอกมาไม่รู้สึกแต่ว่าเมื่ออ่านแล้วเขาก็ไม่รู้สึกวิตกแต่บะการใดเข้านอนหลับสนิทเห็นไหมลูกหลานที่รักคนมีปัญญานี่ยเขาไม่วิตกกลงบนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะก็าถือว่าเขาเนี่ยแน่ ก็มีปัญญาคิดจะแก้ได้ตอนในวันรุ่งขึ้นอาจารย์นางสีก็ถือพระแสงขันยืนอยู่ที่หน้าประตูแต่เช้าเมื่อไม่เห็นมโหสถมาก็าเสียใจไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่าขอเดชะวันนี้มโหสถไม่มาพระพุทธเจ้าขาพระราชาได้ทรงสันดับก็ไม่ได้ตรัสประการใด ประทับยืนทอดพระเนตรไปทางช่องพระแกรในขณะนั้นมวมโหสถอยู่บนรถที่มีมาหาชนห้อมล้อมแน่งขนาดพอถึงประตูวังเลือไปเห็นพระราชาประทับยืนอยู่ที่ช่องพระแกรก็ลงจากรถถวายบังคมพระราชาแล้วก็ยืนอยู่นาทีนั้น ราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยาของมโหสถด,ดังนั้นก็ดำริว่าถ้ามโหสถคิดทอดยศต่อเราที่ไหนเขาจะไหวเราจรึงตัดเรียกมโหสถให้เข้ามาเฝ้ามโหสถเข้าไปกราบถวายบั้งคมแล้วนั่งอยู่นีโครวนข้างหนึง่งบรรดาบัณฑิตทั้งสีก็นั่งอยู่ที่ทนั้นด้วย ราชาทำเปไม่ทรงทราบอะไรแต่ถาม,มโมโหสถว่าพ่อมโหสถเมืวานนี้ทำไมท่านยึงกลับไปก่อนแล้วก็เพิ่งมาเดี๋ยวนี้มาที่หลังเขาเธอรังเกียจเพราะได้ฟังอะไรหรือหรือว่าใครพูดอะไรแกท่านขอให้ท่านบอกเรามาตามตรงเถอ ขอ้บอกเรามาตามตรงนะเราจะฟังท่านมาหอสถบัณฑิตยงนี้กล่าวทูลว่าขอเดชะข้าแต่พระจอมประชากรพระองค์ทรงเชื่อถ้อยคำกล่าวร้ายป้ายสีของบัณฑิตทั้งสีและก็มีพระบรมราชองค์การให้ข้าข้าพระพุทธเจ้าเหตนุนี้แหละพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าจึงยังไม่มาเฝ้าตามเวลาที่กำหนดให้ข้าข้าพระพุทธเจ้ามีความรู้สึกว่าถ้ามาตามเวลานั้นก็ถูกฆ่าแน่อันหนึ่งเล่าพระองค์ได้ตรัสความลับที่รับสั่งแกบัณฑิตทั้งสีข้าพระนานอุทมพรเทวีเมื่อตอนกลางคืนข้าพระบายก็ได้ทราบความลับนั้นจนหมดสิ้นแล้ว ถ้าพูดเจ้าข้าเรื่เจ้าวิเทยาราราเดสมระดับคำก็งโมโหสดดังนั้นก็รู้สึกแปรปลบๆเข้าไปในใจสะดุ้งเหือกเอ๊ะจ้ามอนี่นี่มันฉนลาดจริงๆเราพูดกับเมียในห้องนี่แมมมันย่องรู้ได้ไอความลับนี่มันก็ไม่เป็นความลับ ที่ความรับของพระองค์ล้วนไหลไปเช่นนั้นจึงทรงพิโรธหันพระพักไปจ้องพระน,นางอุทุมพรเทวีพระทรงแน่พระไทยว่าพระน,นางต้องเป็นผู้เปิดเผยความรับให้แก่มโหสถรู้ความทรงนิ่งอึ่งพระพักบนหมองใจไม่สบายมโมโหมโหสถเหตุการณ์ของพระราชาตนั้นจนินิกราบ จังได้ทราบว่าพระราชาทรงพิโรธพระนาทมพรจึงกล่าวทนว่าข้าแต่สมมติเทพพระองค์จะทรงพิโรธพระราชเทวีทําไมข้าพระพุทธเจ้าทราบเหตุการณ์ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันได้ดีเห็นไหมเขาแก้เก่งไว้นะแทนที่จะป้ายพระนาทมพรเขารับสเสียงเมื่อข้าพระพุทธเจ้ารู้เหตุการณ์ในอดีตดที่โลื่องมาแล้ว แล้วก็อนาคตในการต่อไปและปัจจุบันนี้ได้ดีข้อที่พนงังได้ความรับของพระองค์แก่ข้าพระพุทธเจ้านั้นเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดคืออย่าเพิ่งพูดถึงข้าพระพุทธเจ้าอย่าขอากราบทูลให้ทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบถึงความรับของมัณฑิตทั้งสี่ได้โดยไม่มีพวกคำพกูกใดบอกเล่าแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลย โอ้โหเจ้าเท่าสารพัดพิษนั่งเหือแตกหลักแล้วน,นี่มันจะเอาอยัางไงกันวะวันนี้เราตัง้งใจจะฆ่ามาโหสถนี่ไอ้ดาบที่เราจะฆ่าหมาอสถมันจะมาเล่นเราเขารมัง้งราชาทรงแปลกพระไทยในท่าคำของมโหสถขอขโมสถที่บอกว่ารู้ความรับของมณฑิเทั้งสี่ แล้วก็รู้เรื่องราวในอดีตเรื่องราวในอคอนาคตรเรื่องราวในปัจจุบันเช่นนั้นเรื่องที่เราพูดกับพระนางอุทมพรพระนางอุทมพรคงไม่ได้บอกไปแต่มาโหสดาจจะรู้ได้ยานพิเศษนี่คิดกว้างเหมือนกันจึงได้มีพระราชประสงค์จะทราบว่าบรรดาบัณฑิตทั้งสีน่นี้มีความรับอะไรหรือ จึงได้รับสั่งท้งโบสถว่าดูก่อนพ่อโบสถลูกนักที่เธอพูดว่าเธอรู้ความรับของมดิตทั้งสี่นั้นขอเธอได้บอกมาโดยไม่ต้องเกรงใจใครเวลานี้เราต้องการความจริงธ่ามโหสถที่นี้กราวทูลว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ เสนกได้ทำร,รมชั่วไว้แล้วก็ปกปิดไว้เป็นความลับตลอดคือข่าหญิงภาสิยายคนหนึ่งที่ในสวนรังใกล้เมืองนี้เองแล้วก็เครื่องประดับใส่หอผ้านำไปเก็บไว้ในเรือนแขวนอยู่ที่ไม้ทำเป็นรูปไหวงาช้างเสนกได้แจ้งเรื่องนี้แก่สหายคนหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบความรับของเสนกนี้มานานแล้วข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นขบถต่อพระองค์เสนกตนั้งแตพระพุทธเจ้าขาเป็นขบถขอพระองค์รับสั่งให้จับเสนกคนขบถที่เถิดพระพุทธเจ้าขาเอาเนแล้วสิเอาคนแล้วสิล,วสลูกหลานที่รักจําไว้นะ วิธีซอนกลซึ่งกันแลกันการใช้ปัญญานี่มันมีประโยชน์อย่าถือตำราจนเกินไปตำราเป็นแต่แบบเท่านั้นไอ้นี่มันเกิดจากปัญญาปัญญานี่มีความสำคัญมันหัดมันคิดมันไขมันคนมันไต่ตรองเห็นใครเขาทําอะไรดีก็จะนั่งคิดว่านี่เขาทำอย่างไงนะทาไมเราจึงจะทาได้ใครคนเขาจริงสนใจไม่ช้าแล้วก็ทําได้ สำหรับพระราชาได้ทอดพระเนตรโดย,ยาาอาจารย์เสียนกแล้วก็ถามว่าอาจารย์เสียนกตามที่มโหสถพูดวันนั้นเป็นความจริงเป็นประการใดหรือเปล่าเอาแล้วสิเอาเราสีขานี้ยุ่งละท่านอาจารย์เสียนกก็กล่าวทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะหนีไม่พ้นแล้วนี่แหละที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าความลับไม่มีในโลกนี่ ถ้าความลับเนี่ยจะเขินรู้ทั้งหูที่สี่แล้วก็มันไม่เป็นความลับพระราชาจิ้ตัดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ราชาบรุษเอาเจ้าเสนกนี่ไปขังไว้ในเรือนจำเดี๋ยวนี้เอาไว้รอการประหารก่อนอโอ้โหยุ่งเลยคนนี้โยงราชาบรุษ ได้นำเสนกไปขังไว้ในเรือนจำตามกระแสรพระราชดำรัสแล้วพระราชาก็ตัดถามมโหสถว่าแล้วคนอื่นๆมีความลับอะไรอีกพ่อม,มโหสถยังเล่าให้ฟัง่ม,มโหสถยังกราบทูลว่าข้าแต่พ่อจอมวิเทหรัตปุกุสะมีความลับอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นคนโลกเรือนที่ขา เขาได้บอกความลับกันน้องชายเมื่ออันหนึง่งพระองค์เมื่อทรงพระเยาวได้เคยเอาศิะเอาภเสีทิศนภาสที่ขาปกุศะบ่อยๆโดยทรงเข้าไปไทยว่าขาปกาุศะอ่อนแต่ที่แท้จริงๆปกุศะเอาผ้าพันโลกเรือนไว้ที่คนขาข้าพระองค์ได้ทราบความลับของ,ของป,ปกุศะอย่างนี้เพ้าขา พระราชาทรงทอดพระเนตรดูปุกรสะและว้วก็ตัดถามว่านี่ปุกระสะเรื่องที่มโหสถเขาพูดวันนี้มันเป็นความจริงหรือยังไงปุกรสะอาจารย์ปุกุสะก็าสารภาพว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าพระราชาจึงได้ทรงสั่งให้ปุกสะไปขังไว้ในเรือนจำอีกหนึ่งคมงนมหอสถที่นี่กลาทูลความรับของกามมินตอบว่า ข้าแต่พระองค์พู้ประเสวยกามินถูกยักเชี่อวนรเทพสิงห์ได้ร้องส่งเสียงเหมือนสุนัขบ้ากามินได้แจ้งความลับนิการบุตรใช่ไหมเขาบอกแซงแจ้งความลับกระบุตรนี่ยเขาบอกวความลับต้องบอกกับคนนั้นคนนี้พระองค์ได้ทรงทราบความลับของกามินดังนี้แล้วกามินจึงไม่สมควรจะเข้าในพระราชฐานพระพุทธเจ้าค่ะ ราชาได้ทอดพระเนตรดูกามินแล้วถามว่ากามินเรื่องที่มโหสถเขาพูดวันนี้มันเป็นความจริงหรือยังไงท่านกามินก็กราบทูลรับสารภาพว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะราชารับสั่งให้นํากามินไปขังไว้ในเรือนจำแล้วก็รับสั่งมโหถามมโหสถก็รับสั่งกับมโหสถว่าพ่อมโหสถ ยังไทยเทวินีคนหนึ่งมีความรับอะไรบ้างหรือเปล่าท่านมโมโหสดีกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพเท้าสุชมดีเทวราชคือพระอินทร์นด้พระราชทานแก้วมณีอันเป็นมงคลปลายเกลียวแก่เท้ากุศลาชเท้ากุศลารเทมแหมรูปร่างแ้ไม่สวยหรอก แต่ว่าได้แก้ววันนี้ก็สวยปลังมันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะประวัติมีอีกถ้าท้ากุศลราชกุสลราชนี้เป็นพระยาการเป็นตาของพระองค์บัดนี้แกว้ววันีนั้นตกไปโยู่ที่ท่านอาจารย์เทวินเส่จแล้วท่านอาจารย์เทวินได้บอกความลับนี้แก่มันดาของเขาข้าพระองค์ได้ทราบความลับของเทวินมาดังนี้ เทวินคิคตทรยศต่อพระองค์พระพุทธเจ้าคา่าระราชาตรถามเทวินว่าจริงหรือเทวินอาจารย์เทวินก็กลับคูณว่าเป็นความจริงพระเจ้าคา่าเสร็จหมดสี่คนราชาจึงได้มีรับสั่งให้ราชวรรลเชื่อตำรวจเนี่ยน,นำเทวินเข้าเรือนจำต่อไป รวมอาจารย์นี้ยสามคนเป็นว่าอาจารย์อีกสี่ทั้งหมดหมดเท่าสี่คนน่ก็ตั้งใจที่คิดจะฆ่ามโหสถได้กรรมมันก็สนองกรรมความชั่วก็ต้องเป็นความชั่วเขาว่าคนดีผีคุมแต่กลับถูอุโบสถกลับหลังหันตาบันเขาได้สอกกลับเล่นเอาอาจารย์เนี้ยสี่คนเข้าเรือนจำไปเอง ข้าหลักที่ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมันก็ถึงตัวตามที่ลำตัดเขาบอกว่าไงทุกกโตทุกกตาทุกขะท,ท่านนังถ้าใกรก่อทุกขงังภายหลังจะน่ตนจได้เมื่อชอบสุขสงบส,ส,สุขก็ย้ายทุกแก่ท่านทุกคนจะมีความสำราญมีความสุขแต่ว่าตามเขาที่หาไม่ไล้น้ำตัดนะ เป็นนอนว่าการอิจฉาดิสยาเขาผลร้ายเขาที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอากุศลมันเป็นผลทําให้ตนเป็นทุกข์เป็นอนว่าพระเมื่อพระเจ้าวิเทหราาแต่กรโวสดจ,จึงได้ทรงแต่กรโวสดว่าพ่อโมโหสดลูกรักเธอมีอะไรที่จะพูดอีกเชิญพูดมาเถิดโมโหสดก็กราบทูลว่าข้าแต่พระ ข้าแต่มหาราชโพจเจริญพระเจ้า่าข้าพระพุทธเจ้าเลยกราบทูลแล้วว่าบุคคลไม่ควรเปิดความลับแก่ใครๆแต่อาจารย์ทั้งสี่ก็พูดว่าความลับควรจะเปิดเผยในที่สุดอาจารย์ทั้งสี่ก็ต้องรับโทษเพราะการเปิดเผยความลับข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลยืนยันว่า การปกปิดความลับนั่นแหละเป็นความดีการเปิดเผยความลับเป็นการไม่ดีผู้มีปัญญาพึงเปิดเผยความลับได้ในเมื่อการทำกิจกาน,นงาน,น,นมาสำเร็จแล้วฟังใหม่นะเขาบอกว่าการปกปิดความลับนั่นแหละเป็นการดีการเปิดเผยความลับไม่ดี ผู้มีปัญญาพึงเปิดเผยความลับได้ในเมื่อทำกิจการนั้นสำเร็จแล้วบัณฑิตไม่ควรบอกความลับแก่สตรีและคนที่ไม่ใช่มิตรท้าวิเทียราชทรงพระวิโรธอาจารย์ทเงสีที่ตัวเองทรยศกลับใส่ความรกมโหสถหาว่าทรยศคิดขบถต่อพระองค จึงได้รับสั่งให้พระเจถ้าสั่งกับพระเจ้าขาดวาด่ดจงไปนําไอ้เจ้าอาจารย์น่ะสี่คนนี่จงไปนําอาจารย์สี่คน,น,นอาาคนอกม,มาจากเรือนจำนเอาไปนออไป็นครให้นอนหงอยบนหลาวแล้วก็ตัดที่ศรัทธาเทียงเสียพระเจ้าขาดรับคําแล้วก็ไปขกุญนแจเรือนจํา นำอาจารย์น่งเสีออกมามัดมือภายหลังนำาอ,อกไปนอกพระครนวดด้วยไม้เรียวครั้งละสีเส้นโอ้โหครบร้อยครั้งก็400ร้อย,อยสิแล้วก็นำไปยังตะแลงแกงสำหรับอาหารชีวิตเตรียมการปักหลักปักหลาวจเจ้าอาจารย์นางสี่นั้นก็เป็นอนหงายบนหลาเหล็ก เ่วันดาลูกหลานเล็กเล็กต่บมันดาญาจโยมพุทธบริษัทข้าไม่ได้เสร็จแล้ววันนี้บุญขอ้าอาจารย์ทั้งสี่ยังไม่อยู่เพราะเวลามันหมดฉะนั้นเวลาวันสำหรับวันนี้ก็ต้องของดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผนผลจงมีแดบรรดาประชากรทุกคนผู้ได้สดับสวัสด,ดี